โอเคก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม World of Tanks เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Schwarzpanzer นะครับ ซึ่งรถถังคันนี้มันก็ฟรีสำหรับคนที่การลบนะครับเกิน สองหมื่น นะก็จะได้มาเลยนะครับหนึ่งคัน ซึ่ง quest ก็จะแปะไว้นะครับตรงหน้าจอนะ quest ง่ายๆคือชนะหนึ่งตานะครับ แล้วก็เลือกนะครับฝั่งซ้ายจะเป็นสุ่ม tier แปด ฝั่งขวาจะเป็น Schwarzpanzer นะครับ ซึ่งคันนี้นะครับก็คือเนี่ยนะครับ Panzer ห้าสิบแปด นะครับมันคือ <laughs> มันเหมือนกันเลยนะครับทั้งคู่เนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยแค่ว่า Schwarzpanzer ตัวนี้ มี พี บี อาร์ แต่ Panzer ห้าสิบแปด ไม่มี พี บี อาร์ ซึ่งเจ้าสองคันนี้ระหว่าง Panzer ห้าสิบแปด กับ Schwarz มันต่างกันขนาดไหน ก็เดี๋ยวจะให้ดูกันนะว่าเป็นยังไงนะ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กันในเว็บ BitKit นะครับก็เป็นเว็บที่ดีนะครับบอกแล้วว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่า เช็คเกี่ยวกับ stat อะไรต่างๆเนี่ยผมให้ BitKit ดีกว่า BitStar นะครับ BitStar มีแต่โฆษณา ตอนนี้ BitKit ยังไม่มี แต่ถ้า BitKit มีโฆษณาเมื่อไหร่ก็ก็คงจะไม่ดีเช่นเดียวกันนะ เพราะมันต้องตัดออก นะ ซึ่งก็ด้านซ้ายจะเป็น Panzer ห้าสิบแปด นะครับที่เล็งด้วย Schwarzpanzer และด้านขวาจะเป็น Schwarzpanzer ที่เล็งด้วย Panzer ห้าสิบแปด ซึ่งทั้งคู่จะเล็งด้วยกระสุนชนิดเดียวกันก็คือ เอ พี นะครับ เอ พี ลูกหลัก และใส่เสริมเจาะมา ก็เห็นได้เลยว่า Panzer ห้าสิบแปด บางกว่า Schwarzpanzer บางกว่าเห็นได้ชัดเลยนะ ดูจากตรงป้อม ผมบอกเลยว่าชัดเจนมาก ซึ่งก็เป็นเรื่องที่โอเคเลยนะสำหรับรถฟรีที่แจกให้ ซึ่งแค่นั้นยังไม่พอนะครับ ก็จะเอามาเทียบ stat กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งรถถังก็จะใส่เป็นตัวท็อปทั้งหมด อุปกรณ์ที่ Schwarzpanzer ห้าสิบแปด มีนะครับ คือ Radical นะครับ คือเล็งไวอะดรีนาลีน แล้วก็ซ่อมใหญ่ ส่วน Panzer ห้าสิบแปด เนี่ย ก็จะใส่เป็นซ่อมใหญ่อะดรีนาลีนซ่อมเล็กจะต่างกันแบบนี้นะ ส่วนอุปกรณ์ผมก็จะใส่เป็นเหมือนกันนะครับ ก็คือเสริมเจาะระบบป้องกันมองไกลเล็งไวนะครับ ทุกอย่างให้เหมือนกันหมด และใส่เป็นเน้นเพิ่มเลือด ส่วน skill พลรถใส่เต็มทุกอย่างนะ กระสุนเป็น เอ พี เหมือนกันนะครับ เป็นลูกหลักเหมือนกัน ถ้าเราดูจาก stat เนี่ย Schwarzpanzer จะ damage แย่กว่านะครับ reload นานกว่า ซึ่งถ้าเล่นในเกมจริงๆ จะ reload นานกว่าแค่เพียง ศูนย์จุดหนึ่ง วิ แล้วก็เจาะเกราะต่ำกว่า damage ต่ำกว่านะครับ ซึ่งเราจะดู stat กันต่อเนื่อง damage ก็น้อยกว่านะครับ ความเร็วกระสุนเร็วกว่านะหนึ่งร้อย หน่วยนะครับ ถ้าเทียบกันนะ กระสุนจุได้มากกว่า Panzer ห้าสิบแปด เวลาเล็งน้อยกว่านะ แล้วก็กระจายน้อยกว่า ซึ่งก็ถือว่าดีแล้ว ส่วนเรื่องการเคลื่อนที่นะครับ ก็เดินหน้าสูงสุดจะน้อยกว่าแค่ สอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ไม่ค่อยเป็นปัญหา ถอยหลังแย่กว่า สอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนกัน ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร กำลังเครื่องดีกว่านะครับ น้ำหนักมากกว่า ไม่แปลกใจ การเคลื่อนที่ตามสภาพพื้นที่ต่างๆ ก็ด้อยกว่า Panzer ห้าสิบแปด นะครับ แต่ก็ไม่ได้ใช่ปัญหาเยอะขนาดนั้นนะ แล้วถ้ามาดูกันที่การเอาชีวิตรอดนะครับ ก็เห็นได้เลยว่าตัวนี้จะเลือดน้อยกว่าใช่ไหมแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ เพราะว่าใน BitKit มันใส่ sandbag ไม่ได้นะครับ เจ้า Schwarzpanzer ตัวนี้มี sandbag นะ ซึ่งเดี๋ยวจะไปให้ดูกันในอุปกรณ์ ระยะมองก็ดีกว่านะครับ ซ่อนตัวดีกว่านะ หลายๆอย่างดีกว่าหมดเลยนะครับ เท่าที่จะเป็นไปได้เนาะซึ่งก็ถือว่าเจ๋งมากๆนะสำหรับเจ้า Schwarzpanzer ตัวนี้ และที่สำคัญนะครับ Schwarzpanzer ตัวนี้อ่ะมันเป็น collector นะครับมันขายได้นะครับถ้าคุณดูจากทองผมตอนนี้คือผมล้มละลายรอบสอง รอบสาม รอบสี่แล้ว ก็ไอ้คันนี้ก็คงไม่รอดเหมือนกันนะครับจากการถูกขายเนาะแต่ก็คงไม่ได้ขายมากด Snow Globe อีกแล้วนะครับ ตอนนี้คือจะเอาทองจากที่ขายคันนี้ไปยัดใส่ใน เดสเมาส์แทนนะครับ Maus Tank อะนะซึ่งไอ้ระหว่างสองคันนี้เนี่ยตอนนี้คันไหนดีกว่ากัน ก็ตอนนี้ยังเทียบไม่ได้ เพราะว่าทั้งสองคันนี้นะครับทั้ง Panzer ห้าสิบแปด และ Schwarzpanzer ห้าสิบแปด เนี่ย มันมีจุดที่เหมือนกันและต่างกัน สิ่งที่เหมือนกันนั่นคือมันคือคันเดียวกันครับ สิ่งที่มันแตกต่างก็คือ Panzer ห้าสิบแปด เนี่ยจะเก่งทางด้านการยิงอย่างเดียวนะครับ คือเน้นยิงอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะว่าปืน damage ดีเจาะเกราะโดน ส่วน Schwarzpanzer ตัวนี้ มีอุปกรณ์เล่นเยอะนะครับทำให้เล่นได้ง่ายขึ้น แต่ปืนจะไม่โหดเท่า Panzer ห้าสิบแปด ปกติก็จะทีใครทีมัน ซึ่งผมคงไม่ต้องมาให้ดูนะครับว่าเกราะมันอะไรแบบไหน และที่สำคัญคือมันใส่ลายพรางได้ ซึ่งพอใส่ลายพรางปั๊บความมืดมนของเจ้าตัวนี้ก็หายไปเลย ซึ่งก็บอกไว้เลยว่าตัวนี้จะไม่มีคลิปรีวิวนะครับ เพราะว่ายังไงก็ต้องขายก่อนแน่ๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะให้ลงเนี่ย ผมบอกเลยว่าคงจะ ไม่ <laughs> ผมคิดว่าคงจะไม่ได้ลงในปีนี้ เพราะว่าคลิปรีวิวในปีนี้มันเต็มแล้วนะครับ ผมแค่ลงสัปดาห์ละคลิปก็อ่วมแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็คลิปนี้ก็ถือเป็นคลิปรีวิวเล็กๆไปแล้วกัน ซึ่งก็เลือดจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ ซึ่งก็ ใกล้เคียงนะ อันนี้คือปรับที่สุดแล้วนะครับ ใกล้เคียงกับ Panzer ห้าสิบแปด เลย แม้ว่าเราจะดู stat ในเว็บแล้วว่าเลือดมันน้อยกว่า แต่จริงนี่ก็ใกล้เคียงนะ พันห้าร้อย ใกล้ๆเคียงกัน ส่วนเกราะป้อมปืนจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ นะ กับเกราะตัวถังที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนากว่า Panzer ห้าสิบแปด นะ เพราะว่า Panzer ห้าสิบแปด เนี่ยเกราะป้อมหนาแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปืนก็ เก้าสิบ มิลปกตินะครับ เวลาบรรจุอยู่ที่ หกจุดสองสี่ นะครับ ใช้ได้นะ กระจายไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับ เล็งไม่ค่อยมีปัญหา แต่ก็บอกไว้แล้วนะว่าตัวนี้มันโหลดช้ากว่า Panzer ห้าสิบแปด อยู่แค่ ศูนย์จุดหนึ่ง วิเท่านั้น เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องไปกังวลอะไร ว่า Panzer ห้าสิบแปด จะเก่งกว่าไหม อ่า ใกล้เคียงกันมากนะครับ แค่ Damage drop ออกไป สิบ หน่วย มุมเงย ยี่สิบ มุมกดลบเก้า ก็ปกตินะครับ ไม่ได้มีปัญหา เพราะมันก็เท่ากัน ความเร็วสูงสุดก็บอกไปหมดแล้วนะครับ ดูจากทุกอย่าง ไม่ได้มีอะไรที่มันดูด้อยไปกว่า Panzer ห้าสิบแปด เลยนะครับ แบบเห็นได้ชัดแล้วนะ อ่ะ ส่วนยุทธปัจจัยนะครับ ตัวเนี้ยจะดีกว่า Panzer ห้าสิบแปด อย่างหนึ่งคือ Panzer ห้าสิบแปด เนี่ยจะไม่มีอุปกรณ์ช่วย Schwarzpanzer ตัวนี้จะมีปรับศูนย์เล็งนะครับ เอาไว้ใช้เวลาที่คุณจะว่ายิงศัตรูที่อยู่ระยะไกลครับ แค่กดเป้ามันจะหุบไวมาก แล้วคุณก็ยิงเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะง่ายมากๆนะ ส่วนยุทธภัณฑ์นะครับ ตัวนี้โชคดีเหมือนกันนะครับ มีของเล่นเยอะ ตัวนี้จะมี sandbag เพิ่มให้ ก็ใส่เพิ่มมาก็ได้ ส่วนกระสุนก็ตามนี้ครับ มันเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ยิงไม่หมดอยู่แล้ว เพราะว่าตัวนี้นะครับ กระสุน จุได้มากกว่า Panzer ห้าสิบแปด นะครับ ถึงเกือบ ยี่สิบ นัดนะ ส่วนอุปกรณ์ก็ปกติ medium ครับ ไม่ได้มีอะไรเลยนะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องการหาตังค์ระหว่าง Panzer ห้าสิบแปด กับชวาคันไหนได้ดีกว่ากัน ผมบอกเลยว่าได้ดีทั้งคู่ นะครับเล่นดีๆก็แตะแสนได้นะครับแล้วถ้าไปเล่นในจัดอันดับ ถ้าชนะได้ตาละแสนนะครับยิงตาละ สองพัน ผมได้แสนหนึ่งแล้ว ก็ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับที่ได้จากคันนี้มาเล่นเนาะ แต่ก็คงอยู่ได้ไม่นานก็โอเคนะครับสำหรับ Schwarzpanzer นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดู gameplay กันสามเกมสี่เกมที่ผมไปเล่นมาเมื่อคืนนะครับก็จะเอาอันที่ดีๆมาแล้วกันนะครับเอาที่แบบพอได้โชว์ประสิทธิภาพของเจ้าคันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ let's go อืม ไม่มีใครช่วยไลน์มีเดียมอ่ะวกเลย <coughs> เฮ้ย ทำไมมาตรงนี้กันเยอะจังเลย เออเล่นกับมีเดียม ไม่ work เล่นกับ heavy แล้วกัน อี เจ็ดห้า ที เอส ถอยยาวเอาไปเล่นขอบขอบเลยแล้วกัน อืม ได้อยู่ อืม เค วี ห้า sniper อืม damage ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
こんなもんかな。
อืมแต่ปืนมันเก้าสิบเองนะทำใจว่ะ เค วี ห้า
いや。
<coughs>
ええー、めんどくさいな。
โอ้โหลายพราง โอ้ทำน่าจิตใจเขาเหลือเกินลายพราง คือกะเอามาเก่งเลยอะแต่ทำไมเอามาแคมป์อะ
ええー、いいんじゃないかな。
นิดนึง อืม หวานอะ สั่งโกเฉย
うん、いい感じ。
มันโกได้ตรงไหนเราเฮฟวี่ไม่ได้กันไม่ได้ดันให้ไม่ใช่กัน
う
เฮ้ย
ん、めんどくさいけどしょうがないな。
อุปกรณ์ใช้หมดแล้วด้วย รอคูลดาว อืม ไม่ damage น้อยจริงไหมน้อยกว่ามุ้ยอีก เอามาตรงนี้
あはー、めんどくさ。
อิช เจาะไม่ค่อยดีเท่าไหร่บางโอกาสนะ ส่วนใหญ่บางทีโชคไม่ดีชอบไปโดนแผ่นรองปืน เอโอ
はあ？
อืม แต่ปืนมันไม่ได้แย่นะ ปืนมันแม่นอยู่แหละ แต่แค่ว่ามันแอบประเจาะไม่ดีเท่าไหร่
あ
แต่โชคดีมีนี่ให้ เล็งไวให้ โอ้แคปอีก
無駄無駄。
ทีมก็เสียเปรียบอีก
いや無駄無駄。
ซ้ายขวาหน้าหลังมาครบเลย
えい。
ยิงต่อไป อะไรวะ คนจีนน่ะ โอ้ ชื่อ อ่านชื่อก็รู้เลย
簡単な仕事だったけど、
เควีห้าให้ก็ได้
まあお疲れ様、先生。
โอ้ย ตอนตายเป็นโค้ชจริงๆอ่ะเนี่ย เพลเยอร์
やあ。
เออ โอ้โห ยิงพลาด นี่หนึ่งหนึ่งสองยิงพลาดเฉย
いや、
อะไรวะ
おかしい。
เหมือนเล่นเองเลยอ่ะ
ありがとう。無駄無駄。
อื้อหือ กลับบ้านไปด้วยกันเลยไป
作戦成功。その、
โอ้ ไม่ทันแล้วอ่ะ
あんまりじっと見ないでほしい。
หมดละ โอ้จี จี ใส่ด้วย หือ ไม่ได้ทำอะไรแท้ๆ โถเอ้ย เอ้ย ไม่เป็นไร แต้มเพิ่ม สามพันสี่สิบสี่ โอ้โห ทีม ไม่ได้เรื่องเลย โอ้โห แรงครับ หือ สองพัน สามพัน ติดมาได้ยังไงดีกว่า I watch you video
るねに、ちょうどいい場所はどこかな。
ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ โอ้ย น่าเบื่อ เฮ้ย เอส ที จี เดี๋ยว ปกติเขาเล่นตรงนี้กันเหรอ โอ้โห ดูดิ หือ <laughs> แดง แดงกันหมดเลย ล้อกันเล่น นาทีเจ็ดเจ็ด เอ้า ฝืน
うん、いい感じ。
<coughs> อะไรของ เอส ที จี เหรอ ทียี่สิบเจ็ด
一緒にのんびりしようよ。
โอ้โหลิเตอร์
うん、いい感じ。
ล้อกันเล่น ต้องล้อกันเล่นแน่ๆเสียดายว่าลายพรางมันเป็นอย่างเงี้ย ต้องถอดลายพรางออกอ่ะเนี่ย สีมัน Schwarzpanzer มันตัวดำอ่ะ <laughs> มันเป็น black อ่ะ Men in black อ่ะ นี่มันไม่ใช่ Men in black อืม เลี้ยวไปดีกว่า ทีมไม่มีขวาเลย สวยจัด เฮฟวี่ดันซ้าย แล้วเฮฟวี่ก็แคมซ้ายด้วย หมุนไปหมุนมาแล้วคลองตรงกลาง โอ้เกราะแข็งอยู่นะ
やあ。
แต่เราก็พอเจาะได้อะตัวเองมันเจาะตัวเองได้ ไม่ยากเท่าไหร่ เป็นใจซะด้วย ทีเจ็ดเจ็ด โอ้โห ไม่โดน หืย ได้ไงวะเนี่ย ไม่ต้องไปไหนแล้ว อยู่ตรงนี้ตลอดไป โอ้หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง อืมโอ้โห
ええ
ไม่เข้าอีกแล้ว
いいんじゃないかな。
จะโชคร้ายอะไรขนาดนั้น ทียี่สิบเจ็ด
やあ。
ซิกาโด โอ้ เจอคอบรานี่หว่า อ่ะ ฝากต่อได้นะคอบราเย่
逃がさない。
ช่วยกันเล่นหน่อย นี่ rank match ฮัลโหล เรตติ้งอ่ะ อีมิว อีมิวอ๋อ
ええいいんじゃないかな。
อืม โอ้โห โอ้โห เฮ้ย มันสามนัด อ้าว ขอบคุณครับ เหลือคอนเวย์กับ ดับเบิลยู ที โอ้โห ติด โอ้ดวงไม่มีเลยไหม เสียดายมากเลย อืม
やあ。
ดวงไม่มีแถมมันจะได้ damage น้อยอีก damage เฉลี่ยตั้งสองร้อยกว่า ยิงทีนึงร้อยเก้าสิบเงี้ย เพื่ออะไรดีกว่า อ่ะ โอ้
うん、いい感じ。
เออ ไม่มีดวงจะสำหรับอันนี้ <laughs> หยาบจัด สองพันหนึ่งเก้าสิบเอ็ด อืม ไม่ได้ดีที่สุด แต่ก็พอโอเคอะพอไหว ด่านพังๆ ด่านเหมืองพังๆ ซึ่งก็พังจริงๆ รถเราช้าด้วย Panzer ห้าแปด ก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นหรอกนะ มันก็ช้าเหมือนกันอะปึ๊บ โอ้โห อันนี้เยอะ อันนี้ก็ห้าแปดเหมือนกัน
やあ。
ห้าแปดจีนอะ โอ้ no ห้าสิบ ที พี ห้าสิบ ที พี ประเทศจีน <coughs> ยากลำบากเหลือเกิน Heavy มา Heavy มาแล้ว เลาะ
うん、いい感じ。
ไม่ต้องใช้ช่วยเล็งก็ได้ เลาะได้อยู่ เลาะได้ปืนเปล่าๆนั่นแหละ มันพอไหวอยู่
ええー、いいんじゃないかな。
เราก็ต้องโยก <laughs> โยกบ่อยๆหน่อย โอ้ skill ทู เค ทู Sniper โอเค เราโผล่ไปตอนนี้เราน่าจะโดน สอยสักนัด ไม่คุ้มเท่าไหร่ นี่ไงล้างเหลืองไปเลย มันไม่มีใครมาเล่นตรงนี้ไหมเพราะว่าทีมเราคุมตรงนี้อยู่ สวย
やあ。
โอ้โห เฮ้ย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 ใจเย็น ใจเย็น เฮ้ย มันเอาอ่ะ มันเอาจริงๆ มันขึ้นไปแล้ว มันขึ้นไปแล้ว ทีม บี แซด มันขึ้นไปได้ไง การป้องกันไม่มี
やあ。
อืมเอ้ย กันได้อยู่ <laughs> ไอ้นี่รถเยอรมันเลยนะ อืม ยิงจากด้านหลัง <laughs> สเวด ขึ้นมาได้
ええー、いいんじゃないかな。
เอามาได้ แน่จริงก็มา อยากหล่อขึ้นมาได้ เออ อยากหล่อขึ้นมา อุ้ย Radical Oh no Oh no Oh yes โอ้โอ้ลันเซนซีก็แคมป์
無駄無駄。
แคมป์กันทุกคันเลยทีมศัตรูเนี่ย
やあ。
จะแคมป์อะไรกันนักกันหนาฮะ สวยครับผม มันแคมป์กันแบบ แคมป์กันจัดๆเลยอะ แคมป์กันเห็นเห็นเลย ทีเจ็ดเจ็ด โห ตรงนี้ไม่ได้นะ เพราะตรงนั้นมันไประเบิดกันทั้งคู่เลย เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดสำหรับเราก็คือ อยู่ตรงนี้แหละ ไม่ต้องไปไหน <laughs> รอไป อืม เพราะมันมีรันเซนอยู่ตรงนู้นตัวหนึ่ง แล้วก็ทีดีคันนึงที่ไม่เห็นน่ะ Defender Degunner ที่แปดอะ อยู่ไหนก็ไม่รู้
うん、いい感じ。
มาซุ่มหินนี้แล้วกันอะ ซุ่มหินนี้เก็บ damage ไปเรื่อยๆแล้วกัน
無駄だよ。
โอ้จอไม่ได้เกาะ เกราะดีเกินไป อ้าว หันเยอะก็ระเบิดเลย เออ ออก มันน่าจะอยู่เขานู้นทั้งคู่แหละ น่าจะอยู่ด้วยกัน ฉันสามีภรรยา <laughs> โอ้โหโอ้โห อื้อหือ สมควรแล้วล่ะที่ทีมศัตรูจะเอาชีวิตไม่รอดอะ เอ๊ะหรือว่าเราก็จะไม่รอดเหมือนกันนะ ลันเซนแรงกว่า โหลดช้ากว่าประมาณสี่วิ แต่เราสู้ยากอยู่ดีเพราะ damage มันแรงกว่าเยอะเลย รับดีแค่ประมาณสองนัด
よ
อ้าวก็สบายอะดิทีมช่วยอะดิ <laughs> อยู่ข้างบนกันหมดเลย อะไรวะเนี่ยคิดว่าตามหลังมา อ่ะ สามพันสี่ ทำน่าจะทำที่ดีที่สุดแล้วสำหรับในคลิปนี้ ได้เอ็มด้วย ก็ อ่ะ ปิดไปสำหรับคันนี้ ได้มาแสนสี่ อู้ฟู่มาก อู้ฟู่สุดๆไปเลย ก็โอเคนะครับสำหรับ Schwarzpanzer ห้าสิบแปด นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ดี แล้วก็ถือว่าเป็นอีเวนท์ที่แจกง่าย เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเก็บไว้เล่นได้ยาวๆนะครับ แต่ส่วนตัวคือผมไม่ได้เก็บนะ แต่คุณจะเก็บก็ควรจะเก็บนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีรถเยอะ นะครับ ถ้าสู้ในระยะใกล้เนี่ย ห้าสิบแปด น่าจะได้เปรียบมากกว่า แต่ถ้าสู้ในระยะกลางไกล หรือว่าจำเป็นที่จะต้องสู้มุมอะไรต่างๆเนี่ย ยังไง Schwarzpanzer ก็อาจจะได้เปรียบมากกว่า ซึ่งก็จะชอบคันไหนก็ชอบนะ แต่ถ้าบอกว่าให้ผมชอบนะครับ ผมชอบรถที่ดูสวยครับ Schwarzpanzer ครับ ชอบ <laughs> แค่นั้นเลย ชอบรถที่ดูสวยมากกว่าที่ไม่สวย ก็โอเคนะครับ สำหรับ Schwarzpanzer ห้าสิบแปด นะครับ เจ้าตัวนี้นะ ไม่มีคลิปรีวิวนะครับ คลิปนี้ก็เป็นเหมือนคลิปรีวิวคร่าวๆไปแล้วแล้วกันนะครับ ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ